ครับเราเข้ามาดูในโปรแกรมของทีม A นะครับ โปรแกรมทีม A ก็คือจะบ่งบอกในเรื่องของรายชื่อของทีมงานเราที่อยู่ฝั่งทีม A ทั้งหมดนะครับ จะประกอบไปด้วยบอกว่าอยู่ในชั้นที่เท่าไหร่นะครับ รหัสสมาชิกอะไร ชื่อนามสกุลอะไร มีคะแนน จี ที บี วี เข้ามาเท่าไหร่นะครับ มีตำแหน่งอะไร แล้วมี คิว บี วี หรือยัง มีแล้วมีเท่าไหร่นะครับ อยู่ด้านซ้ายด้านขวาของ upline คนนี้ชื่ออะไร แล้วก็สมัครมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ ครับ ในโปรแกรมในฝั่งของทีม B ก็เหมือนกับทีม A นะครับ ก็จะมีรายละเอียดเหมือนกัน แล้วก็บอกเหมือนกัน จะเห็นได้ว่านะครับในทีม A เนี่ยเมื่อสักครู่นี้มีสี่หน้าเลย แต่ทีม B ตอนนี้เนี่ยมีแค่สามท่าน เราก็จะเห็นได้ว่าในองค์กรของฝั่ง A และฝั่ง B ของแต่ละคนเนี่ยมีเท่าไหร่ ก็จะบ่งบอกในเรื่องของชั้นนะครับ รหัสสมาชิก ชื่อนามสกุล จี ที บี วี ตำแหน่ง คิว บี วี ด้านซ้ายด้านขวาของ upline นะครับ รหัส upline ชื่อนามสกุล upline แล้วก็วันที่สมัครเข้ามาเช่นกันครับ